มาก
ถ้าซุ้มใหญ่ๆยิ่งแพง เพราะซุ้มใหญ่ๆนี่เขาก็ต้องบอกว่าเป็นยุคตีเข้าวัดระฆัง นะพิมพ์ชาวบ้าน โอ้โหผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า นะคุณรู้ไหมเอาเรื่องจริงๆนะชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวทำนาทำสวนรับจ้างกันไป ถ้าจะมาแกะสลักอะไรได้เนี่ย กูก็ต้องเป็นช่าง ดังนั้นน่ะ ลักเนี่ย ที่ลงอยู่ในพระเนี่ย ก่อนปี 2500 เนี่ย จะมีเฉพาะในวัด
อืมจริง
ถามว่าทำไมจะมีเฉพาะในวัดก็เขาเอามาทาพระบูชาแล้วปิดทองลงทอง หรือในบ้าน ของช่างที่ทำ เครื่อง นะเครื่องใช้อะเครื่องเขินอะ
เครื่องใช้
ชาวบ้านธรรมดาไม่มี ดังนั้นผมจะบอกให้นะเวลาดูเครื่องรางทำไมต้องดูที่รัก แต่เวลาดูสมเด็จ บอกว่า รักเก่าๆเก๊ มันสวนทางกันมันไม่จริง พระสมเด็จแต่ลององค์ละพันน่ะไม่เถียงกันหรอกพอองค์เป็น10 ล้านน่ะ พระสมเด็จมันไม่ได้มีน้อยมันมีเยอะ ก็ขายกันเป็นหลายๆสิบล้านน่ะก็อยากจะทำให้มันดูเหมือนมีน้อย
48,000
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
เขาลงเขาไปนี่มา พิพิธภัณฑ์วัดกลางบางแก้วไอโอ
อืม
ขออนุญาตนะนี่ รู้ป่ะนี่คือพิมพ์พระปู่บุญ นี่เป็นดินเหนียว มีตั้งกี่อันล่ะเขาถอดไงเห็นป่ะ แล้วพระเนี่ยมันคนละบล็อกอะมันจะดูตำหนิได้ไหม
ไม่ได้
สมเด็จโตก็มีบล็อกแบบนี้ เนี่ย เมื่อพระเนี่ยมีบล็อกเยอะขนาดนี้เอาผมถามจริงเอา การถอดคืออะไรก็เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้พระ บล็อกพระสมเด็จ คุณก็เอาดินเหนียวมา พอเอาดินเหนียวมาปุ๊บ นี่ก็เอาพระสมเด็จ สักองค์ ไอโอมีเก๊ไหม เอาแท้กดเดี๋ยวแท้หัก
พระสมเด็จใส่วัดระฆังยุคหลังสมเด็จโตไปหามาใช้กันเถอะครับมวลสารเก่าผสมผงพุทธคุณล้นเหลือ
ถูก เราพลาดที่ไม่ได้แขวนพระสมเด็จวัดระฆังเพราะอะไร เพราะ คนไปตีเก๊ไปตีเป็นเก๊เก่า
เอาไปหลังได้ไหม
พี่คมอามิลาบอกใครตีเก๊แบบนี้เสร็จผมแน่ครับ
เนี่ยสมมุติเขาก็เอาองค์ที่เป็นองค์แท้สวยๆ
พี่เลวบอกเข้าพิมพ์มากครับองค์เมื่อกี้ผมว่าเผื่อบางคนขายเป็นล้านไปแล้ว
นี่ เห็นไหมเขาก็เอาดินเหนียวมาเนี่ย นี่ กดใส่ดินเหนียว เห็นไหมครับแล้วก็ทำไงต่อ ดินมันเหนียวเป็นดินเหนียวดินนิ่มใช่ไหมเขาก็ไปผึ่งลมแล้วก็เผา พอเวลาเผาเสร็จมันก็เป็นบล็อกไง ก็แข็งไง ก็เป็นบล็อกดินเผาไง เนี่ย
ดูบล็อก
เห็นป่ะคุณก็สามารถที่จะได้แม่พิมพ์พระ ดังนั้นองค์เนี้ย ถ้าดูที่พิมพ์อ่ะ ถูกป่ะคุณจะแยกยังไงอ่ะ ว่าอันเนี้ยใช่สมเด็จโตทันสมเด็จโตหรือไม่ทัน แต่ถ้าแยกด้วยความเก่า อันเนี้ยเป็นพระสมเด็จของวัดระฆังแต่ไม่ทันสมเด็จโต ง่ายไหม
ความเก่าสิครับตามยุค
ดังนั้นให้รู้ว่าการพิมพ์พระเนี่ย มันถอดเก๊ก็ถอดแบบนี้แหละ แต่เก๊อะมันทำพอถอดมามันก็ได้พิมพ์อย่างนี้แหละ แต่สิ่งที่ของเก๊อะ มีไม่เหมือนของแท้คือ มวลสารคนละสูตร สร้างคนละปีห่างกันมากๆความเก่าก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นการเล่นพระสมเด็จดูที่เนื้อ นี่ดูที่เนื้อดูที่ความเก่า สำหรับพิมพ์ผมบอกเสมอไม่ใช่ตำหนิ พิมพ์มันต้องเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ ว่าลักษณะของการแกะหน้าแกะแขนแกะขาแกะเส้นซุ้มมาเป็นช่าง คนเดียวกันกับที่แกะพระไอ้สมเด็จโตถ้าช่างคนนั้นตายไปแล้ว อีกคนมาแกะได้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยกเว้นเอามาถอด เหมือนคุณวาดภาพอะ กับอีกคนหนึ่งวาดภาพเหมือนกันไหมไม่เหมือน
ช่องว่างของพระสมเด็จคือพิมพ์พระแต่ใครจะรู้ว่าหลักการดูเก่าคือจบที่สุดครับ
ถูกไม่งั้นสมเด็จศึกคุณจะรู้ได้ว่าแท้ สมเด็จหักเอามาซ้อพิมพ์คุณจะรู้ได้ไงว่าแท้ เห็นป่ะเรื่องจริงที่ใช้ดูพระเซียนพระไม่บอกคุณกลัวคุณเก่ง กลัวหลอกซื้อคุณไม่ได้ นะฮะ อ้าว นี่ อันนี้จะบอกว่า เป็นพระสมเด็จแท้แต่นะ ไม่สำหรับผมอะไม่ทันสมเด็จโต
ไอ้พวกดูตำหนิของเขาแท้คนเดียวพอคนเอามาขายก็บอกว่าตำหนิไม่ใช่
ตำหนิเขาพูดเพื่อขาย
ผมเชื่อพี่ทวีเก่งและแม่นพระสมเด็จ
อ่ะนี่ พระสมเด็จ ที่เอาของพี่ไปโชว์เอาติดกลับมาไหมลูก
ฮะ
สมเด็จ
เอาถาดพระกลับมาไหม อยู่บ้าน
เอาพระไปเอา
คือ
เลย
เจ้าแบงค์เขายืมสมเด็จหัก4ท่อนผมไปไง
ไม่ได้เอาถาดพระมา
ฮะ
ไม่ได้เอาถาดพระมาโมเลย
ไม่ได้เอาถาดมาไม่เป็นไร โอ้โหนี่
ใช่ครับต้องดูความเก่าแบบเก่าธรรมชาติไม่ใช่เก่าเพราะฝีมือมนุษย์แต่งขึ้นมาทำให้ดูเหมือนสกปรก
นี่ แบบนี้คือพระผิว มีอะไรติดขึ้นมา แบบนี้เราเรียกว่าอะไรโอคาบกรุ นี่
ดี
แอมมินวันนี้ได้รีเน็ตป่ะลูก
ครับกรุเพียบ นักวิทยาศาสตร์ยังสังเคราะห์เนื้อหินปลอมยังไม่ได้เนื้อหาทำปลอมไม่ได้แน่ๆครับ
นี่ คราวนี้คราบกุเนี่ย มันก็มี
โอ้เขากูดีนะเนี่ย
คราบแท้กับคราบเทียม
ครับกรุครับกรุ
คุณก็ต้องจะเจอคราบแท้ เห็นไหม นี่คราบแท้เนี่ยเขาก็ขึ้นมา คือถ้าคุณดูคราบคุณเคยเห็นคราบบางขุนพรหม
จะมีเยอะ
เคยเห็นคราบวัดถ้าคุณดูบางขุนพรหมไม่ได้ให้คุณไปดูวัดเงินคลองเตย วันก่อนผมขายไว้เงินคลองเตยไปแล้วใช่ไหม นี่ เนี่ย คุณไปดูในคาบกุของวัดเงินคลองเตย ก็จะเป็นคาบกุ หลายๆร้อยปีเหมือนบางขุนพรหม
แบบนี้เรียกว่าธรรมชาติรังสรรค์ทำให้เราเข้าใจความเก่าครับ
นี่
สวยเลยองค์นี้แท้ชัวร์ เราชอบกินหมูได้แต่อยากเป็นหมูให้เซียนหลอกกินพี่ไข่นุ้ย
โอ้นี่ก็เป็นอีก เห็นไหม สุดท้ายคือความเก่า
องค์นี้ฝั่งบางขุนพรหมครับ
เอาจริงๆนะ ผมจะบอกให้ นะเอาจริงๆนะ พระสมเด็จโตเนี่ยท่านไม่ได้ลงกุแค่ที่บางขุนพรหมหรอก ในเจดีย์วัดระฆังก็มี
ตั้งแต่ดูสันขวานมาก็ไม่โดนพระเก๊อีกเลยครับ
นะดังนั้นอย่าไปคิดแค่ว่า สมเด็จท่านจะมีคาบกุเฉพาะวัดบางขุนพรหมตามที่เซียนบอกในความเป็นจริงแล้วพระสมเด็จโตที่ท่านแจกจ่ายออกไป แจกไม่หมดเขาก็ใส่ไว้ในหลังคาโบสถ์ สร้างบรรจุเจดีย์ไม่ใช่แค่เจดีย์บางขุนพรหมเอาว่าเจดีย์วัดระฆังเจดีย์นะหลาย ที่ที่ท่านไม่สร้างพระก็ใส่ไว้ เมื่อพระสมเด็จโตใส่ไว้ในเจดีย์ ก็จะมีคาบ กรุแบบนี้ นี่ อันเนี้ยชัดเจนก็คือว่า เป็นพระสมเด็จโตก่อน นี่ชัดเจนกับว่าเป็นพระสมเด็จโตก่อน เอกลักษณ์พิมพ์ เห็นไหม เกศซุ้มฐาน โอ้นี่
เพจนี้สอนดีครับดีกว่าพวกเอาไม้บรรทัดมาวัดพระเลย
โอ้นี่
อยากได้ถึงยุคสมเด็จโตครับวันนี้ เนื้อแกร่งแบบนี้หมดสิทธิ์เก๋แน่นอนครับ สั่งกระจายวัดเงินคลองเตยดูง่ายเลยครับอยากได้อยากได้
นี่
ถ้าเนื้อเก่าและเอกลักษณ์พิมพ์เป็นสมเด็จโตใครบอกเก๋เอามาแบ่งผมได้เลยพี่จารุพันธ์ สวัสดีพี่ก๊อฟครับบอกสวยครับ
นี่
ชัดเจนนะองค์นี้น้ำมันเซ็ตตัวแล้ว
เป็นไงเพื่อนๆ
ใช้สมเด็จไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตรงเนื้อถึงผมก็เช่าพี่สุพจน์มานะสัง พี่คมบอกองค์หลายๆล้านเนื้อยังไม่ถึงขนาดนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ คนรู้จริงก็จะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ โอ้นี่ อ้าว
จริงครับบางองค์ที่เขาขายกันเป็น10 ล้านความเก่าไม่ถึงเลย เนื้อโซนนิยมหลักล้านจัดไป2 นาที
ต้องบอกว่า ผมไม่ได้ซื้อถูกนะ นี่องค์เมื่อกี้นี่ไม่ได้ซื้อถูก
ได้เห็นไม่พอต้องมีองค์จริงไว้ดูด้วยครับใครได้ไปวันนี้สุดจริงเป็นไฮไลท์เลย2 นาทีครับ อาจารย์เล่นไหมครับ
เล่นไหมผมเล่นสมเด็จอยู่แล้วครับ
ขายไหม
อ๋อขายไหมอ๋
ไม่ลงประมูล
อประมูลไหมถามว่าเล่นไหมเล่นอยู่แล้วครับ ถามว่าประมูลไหมอ๋อ ประมูลได้
หมายถึงประมูลครับอาจารย์
โอเคเข้าใจตรงกัน
พระแบบนี้มีมิติความชัดเนื้อหาธรรมชาติครับความเก่าสุดยอด
นี่ โอ้ไปดู TikTok มามีเพลงติดหู
เพลงอะไรครับพี่
เอาฉันออกไป นี่จากความสัมพันธ์นั้นเสียที นี่
คิดว่าเพลงก็ตังไม่มีอีกแล้ว
ใช่ มันถ้าฟังอะไรมามันก็ติดหูเพลงกันนะ
เส้นซุ้มหดดูง่ายครับ
มา นี่เห็นหลังนี้พร้อมจ่ายเลยไหม
วันนี้ยังไงอาจารย์ก็ต้องเล่นจักรพรรดิพระเครื่องครับสมเด็จ
ถ้าตังไม่มีพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ใช่ไหมโอเคเอาโอเก็บดินน้ำมันด้วย
พี่วันชัยถามว่าหลวงพ่อเงินออกวัดบางพังใช่ไหมครับ
ออกวัดดอนนั่นแหละครับ แต่เขาเอามาแจก ใครไปขอพระท่านท่านก็จะ หยิบให้มาแจก เรานี่ชัดเจนแล้วนะแม่โอฮะ นี่ สมเด็จล้าง เอาลักออก
เห็นที่เขาขายแผงกลางรักออกแล้วนะที่มีรักติดอ่ะ
สมัยก่อนก็บอกสมเด็จลงลกลงรักเก๊เดี๋ยวนี้ไอ้ที่มีรักเอามาล้างขายกันหมดแล้ว
ต้องมาชัดเจน
สมเด็จมีรักนี่แหละคือแท้ออโต้เพราะอะไรไอ้คนทำเก๊มันจะไปเอารักที่ไหนมาลงพระสมเด็จ คุณคิดว่ารักนี่มันหาง่ายเหรอ ไอ้ยางรักเนี่ย ชาวบ้านลงรักเอง ตั้งแต่คุณเกิดมาผมถามหน่อยบ้านใครมีรักเป็นปิ๊กอยู่ที่บ้านมั้ง เอาแค่นี้
ไม่มี
คือบางครั้งอ่ะพูดอ่ะ เราคิดตามอ่ะเราถึงจะตลกไง โอ้รักชาวบ้านลงเองผมถามจริงเอาพวกคุณน่ะ อยู่กับผมเนี่ยบ้านใครมีรักอยู่ในบ้านมั้ง
องค์นี้เนื้อเน่าด้านหลังเนื้อเน่าแล้วครับ
รักเนี่ยไม่ใช่น้ำมันพืชจะได้มีทุกบ้าน บ้านผมอะไม่เห็นมีทั้งหมู่บ้านผมอะ ยังหารักไม่ได้เลย
มีวิธีวัดลงให้ด้วย
เมื่อคืนนะคะว่าโหดแล้วเจอสมเด็จถึงยุควันนี้เข้าไปมือสั้นๆอยากได้มากๆ
ถ้าซุ้มใหญ่ๆยิ่งแพง เพราะซุ้มใหญ่ๆนี่เขาก็ต้องบอกว่าเป็นยุคตีเข้าวันละครั้ง นะพิมพ์ชาวบ้าน โอ้โหผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า นะคุณรู้ไหมเอาเรื่องจริงๆนะชาวบ้านก็เกี่ยวข้าวทำนาทำสวนรับจ้างกันไป ถ้าจะมาแกะสลักอะไรได้เนี่ย กูก็ต้องเป็นช่าง ดังนั้นน่ะ ลักเนี่ย ที่ลงอยู่ในพระเนี่ย ก่อนปี 2500 เนี่ย จะมีเฉพาะในวัด
อืมจริง
ถามว่าทำไมจะมีพระในวัดก็เขาเอามาทาพระบูชาแล้วปิดทองลงทอง หรือในบ้าน ของช่างที่ทำ เครื่อง นะเครื่องใช้อะเครื่องเขินอะ
เครื่องใช้
ชาวบ้านธรรมดาไม่มี ดังนั้นผมจะบอกให้นะเวลาดูเครื่องรางทำไมต้องดูที่รัก แต่เวลาดูสมเด็จ บอกว่า รักเก่าๆเก๊ มันสวนทางกันมันไม่จริง พระสมเด็จแต่ลององค์ละพันน่ะไม่เถียงกันหรอกพอองค์เป็น10 ล้านน่ะ พระสมเด็จมันไม่ได้มีน้อยมีเยอะ ก็ขายกันเป็นหลายๆสิบล้านน่ะก็อยากจะทำให้มันดูเหมือนมีน้อย
48,000องค์ไม่ใช่เหรอ
เข้าใจไหม ก็พระขายไปองค์ละหลายสิบล้านอ่ะก็พระไม่ได้มีองค์เดียวในโลก
8,000
ก็องค์ที่ขายได้ นะก็ไม่อยากจะรับคืน ก็จะต้องทำให้มันดูว่ามียากดูไม่ชัดเจนเข้าไว้ดูเสมือนหายากยาก อะไรก็ตีเก๊ไว้ก่อน
ตีแท้เดี๋ยวต้องเสียตังค์ซื้อ นะเซียนนะ
ถ้าตีแท้นะเขาก็จะรู้ว่าพระสมเด็จมันไม่ได้หายากไง
ถูกต้องเลยพูดถูกใจ สมเด็จทอดอีกคิดได้ยังไง
นะครับ ดังนั้นเรื่องราวของพระสมเด็จท่านไม่ได้มี น้อย แต่ถามว่าแล้วแท้ดูยังไงถ้าคุณดูที่ความเก่า ดูไลฟ์ผมที่ผมหยิบพระให้คุณดูบ่อยๆทุกวันนี้คุณก็จะเข้าใจ นี่โอ้แล้วเราเชื่อไหมองค์นี้นะ ใช้นี่คือเนื้อสมเด็จโตเลย ใช่ไหม
ปูนสามารถเอาไปทอดได้ไหมครับอาจารย์
ก็คุณดูอย่างนี้ ผมอะ สอนคนดูสมเด็จ คือหยิบของให้ดู พอเห็นแล้วว่าหน้าตาสมเด็จเก่าและแท้มันเป็นอย่างเงี้ย คุณจะลืมไปเลยไอ้ปูนพกปูนเพชรผสมน้ำมันเนื้อซุ้มกอ มันไม่ต้องจำเป็นต้องไป ท่องอะไรพวกนั้นเลย แค่ให้เห็นว่าแท้หน้าตาเป็นยังไง มันเหมือนคนแท้ๆเสือแท้ๆคุณไม่ต้องรู้ว่ามีขนกี่เส้น เสือแท้ๆคุณไม่ต้องรู้หรอกว่ามันมีกระดูกข้อต่อกี่ข้อ ถูกไหมมีซี่โครงกี่ซี่ แต่คุณเห็นก็รู้ว่านี่คือเสือ อันนี้เสือจริงอันนี้เสือปูนปั้นอันนี้เสือพลาสติก พระก็เหมือนกัน คนที่ดูพระนะ เขาดูอ่ะเขาไม่ได้มองหาหรอกไอ้เม็ด ซุ้มกอไอ้เม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดแดงไอ้ปูนเพชรอ่ะเขาไม่ได้มองหาเขาหยิบมาคือเหมือนเก่าเหมือนที่เขาเคยเห็นไหม
เล่นง่ายดูง่ายเพราะว่าชัดเจนเนื้อเก้าจบ
ดังนั้นองค์เนี้ยนะ เนี่ย แล้วองค์เชื่อไหมล้างรักไม่นานหรอกเนี่ย
อืม
เม็ดใสๆในพระสมเด็จทันยุคมีทุกองค์ครับเปียวิรัต
ครับ เนี่ยล้างรักไม่นาน
ขนาดเนื้อยังเก่าอยู่เลยนะข้างหลัง
เนี่ยล้างรักไม่นานแล้วเชื่อไหมองค์เนี้ยนะ ใช้ใส่ตลับใช้นะ ผมเอาไม่นานอะ เนื้อแบบนี้เลย
2 นาทีจัดครับผมชอบเนื้อเน่า
เนื้อเน่าต้องได้อายุแล้วถึงจะเน่าเนื้อ
นี่อย่างเงี้ย95เห็นไหมน้ำมันจะยังฉ่ำอยู่
ตะกร้าใช้ของที่ใช้สมัยก่อนนิยมลงรักเพื่อรักษายืดอายุการใช้งานได้อย่างดีครับหลักฐานก็มีชาร์จ
ใช่และตะกร้านะก็คืออยู่ในบ้านคนที่ทำตะกร้าขายใช่ปะล่ะ โหงนี้
ใช่ พี่บักโนตบอกอยากให้อาจารย์เทียบแต่งผิวให้ดูทีครับ
แต่งผิวคือ
เทียบกับพระที่ทำผิวใช่ไหมคะพี่กับ
พระทำผิว
พอที่แกล้งทำเก้าสีเหลืองอะนะ
แกงเก่า
มันทำไม่ได้หรอก
เก๋ก็คือเก๋นะแม่
ทำให้สกปรกไงให้เป็นสีดำน้ำตาล
ผมยังไม่เคยเห็นเจอเก๊ดีเลยมีแต่พ่นสี
แกงเก่า
ให้เห็นเก่าจริงๆก่อนอาจจะเข้าใจ ไม่องค์นี้นี่มันนะ
พี่วีที่บอก1 นาทีพร้อมพี่เรียกว่าหนูก็2 นาทีจัดครับ การล้างรักมีผลกับเนื้อไหมครับพี่สุทธิพงศ์
นี่ ไม่มีหรอกครับ ก็เหมือนกับเราล้างชามอ่ะก็ใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวก็เก่า
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย